สวัสดีค่ะพบกับช่องมิมีใน channel นะคะ ตอนนี้นะคะ ก็เป็นเวลา แบบนี้นะคะ ก็เป็นเวลาเก้าโมง ยี่สิบสี่นะคะ เรานะคะก็มากินไก่กันเดิมนะคะ เพราะว่า เรามีแต่ไก่แบบนี้นะนี่เราทอดที่บ้านโอ้ยมันจะหล่นนะคะ นี่เป็นไก่ นี่ เป็นไก่ห้าชิ้นนะคะ ตอนนี้มาเราก็จะมากินกับข้าวเหนียวนะคะ เดี๋ยวไปเริ่มกินกันเลย ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกินกัน ดีกว่า เอ เอส เอ็ม เสียงดังหน่อยเพราะว่าพ่อเราทำนะ โอ้ยร้อนมาก เดี๋ยวเราให้หยุดรอกันนะคะ ตอนนี้นะคะมันก็หยุดรอแล้ว อร่อย อร่อยมาก เคยกับข้าวเหนียวนะคะ อร่อย ร้อนอ่ะ
บาทมันคงตกราคาอยู่เนาะ เออสิบบาทเขาสิบบาทเขาเปียก
อร่อยมาก นะคะ อร่อย อร่อยจัง เดี๋ยวนะคะนี่ถ้าเราจะหยุดกินเนี่ย เราก็จะบอกทุกคนเลยนะคะ พี่เรานะคะก็มีช่องแล้วนะคะ ช่องว่าบ่าวมีพากินนะคะ ทุกคนก็อย่าลืมไปดูกันด้วยนะคะ เพราะว่าสองพี่น้องมีสองคลิปนะคะ มีมินิ channel นะคะ มีมินิ channel แต่เราลงวอลแหวนผิดไว้แต่เราลงผิดนะคะ เพราะว่าเรายังไม่รู้แนวนะคะ เดี๋ยวเรานะคะ จะเออถ้าพี่มีนถ่ายคลิปนะคะ เดี๋ยวเราก็จะลงช่องพี่มีนนะไว้เดี๋ยวเราจะถ่ายพี่มีนด้วย แล้วคนลองไปดูกับพี่มีนดูนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพราะว่ามันร้อนมากนะคะ เดี๋ยวเราก็จะถ่ายคลิปให้ทุกคนดูอีกนะคะสำหรับแค่นี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย